ถ่ายไม่ทันนะแม่
เดี๋ยวมันก็ทำอีก
ทำอีกสิ ทำแบบเมื่อกี้
แน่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 มามา
ทำอะไรอ่ะลูก
เนี่ย นี่ยังดียังทำไวนะบางทีทำนานนานเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ No don't do that.
คิ้วเขาแดงหมดแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ไม่อยากจะเรียกเล่นกับมันแล้วแม่กลัวมันทำแบบเนี้ย
เหรอ เวลาเล่นกับมันแล้วมันทำเงี้ยเหรอ
เออเมื่อก่อนนี่มันไม่ทำเดี๋ยวนี้มันทำเหมือนมันจะคึกอะไรของมันไม่รู้
มินตัน ทำไมอะลูก เดี๋ยวก็เก่งไปหรอก
เออเก่งแน่แน่ไหมเห็นไหมเห็นไหมเสียงด้วยแน่ไหมไหมดู
มินตัน
เหมือนเสียงแหบเลยอะ
No no don't do that.
เห็นไหมเห็นไหม
มินตัน
เห็นไหม
ไม่ตะโกนลูก
เออเออแน่น่ะแน่ไหมเห็นไหม
Hey
เห็นไหมเห็นไหม
มินตัน เป็นอะไรลูกฮะ
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย แค่4 เดือนเนี่ย